หกลักษณะนิสัยของคนโลภมากเห็นแก่ได้ เรามาลองเช็คดูนะครับว่าตัวเราเองหรือคนใกล้ตัวเนี่ยมีลักษณะนิสัยแบบนี้หรือเปล่า ถ้ามีอาจจะเข้าข่ายที่เรียกว่าคนโลภหรือคนเห็นแก่ได้ก็ได้นะ อย่างแรกเลยคือเขาจะมีความอิจฉาตาร้อน ไอ้นิสัยเนี้ยมันเป็นฝาแฝดของความโลภ เพราะเมื่อมีความโลภเข้าครอบงำความอิจฉาก็ตามมา แปลว่าอยากจะได้อยากจะมีอยากจะครอบครองสิ่งของของคนอื่น หรืออยากจะมีอย่างที่เขามีบ้างนั่นแหละ นิสัยที่สองคือมีพฤติกรรมที่โลกหมุนรอบตัวเรา คนที่มีความโลภเนี่ยมันจะมีคำคำหนึ่งที่เขาจะขึ้นต้นประโยคเสมอเลยนั่นคือคำว่าฉันไม่ได้แปลว่าพระกินข้าวนะ แต่เขาจะพูดอย่างนี้เป็นประจำคือฉันจะเอาอย่างนั้นฉันอยากได้แบบนี้เพราะขึ้นต้นก็นึกถึงตัวเองก่อนเลยไม่เคยนึกถึงความต้องการหรือความรู้สึกของคนอื่นรอบข้าง นิสัยที่สามนั่นคือขาดความเห็นอกเห็นใจ คนที่โลภมากอะนะเขาไม่ได้กังวลใจหรือนึกถึงว่าการกระทำของตัวเองมันจะไปกระทบความรู้สึกหรือชีวิตของใคร แล้วคนกลุ่มนี้ไม่เคยยอมรับเลยว่าพฤติกรรมแล้วการกระทำของเขาคือสาเหตุที่ทำให้คนอื่นไม่อยากคบหาและก็ไม่อยากเข้าใกล้นิสัยที่สี่ไม่เคยพอใจอะไรง่ายๆคนพวกนี้นะมักจะมองว่าโลกใบนี้เนี่ยจะมีสถานะของความเป็นผู้ชนะกับผู้แพ้เท่านั้นและผู้ชนะจะไม่ใช่ใครอื่นเลยก็ต้องเป็นตัวเขาคนเดียวถ้าผลประโยชน์คือการแบ่งเค้กคนโลภจะพยายามมองหาวิธีการที่จะทำให้เขาได้ส่วนแบ่งมากที่สุดหรือเอามาครอบครองคนเดียวแทนที่จะคิดว่าทำยังไงดีที่จะขยายก้อนเค้กให้ใหญ่แล้วได้ทั่วถึงทุกคนนิสัยที่ห้าคือโกงได้โกงพวกนี้มักจะชอบขโมยผลงานคนอื่นมาเป็นของตัวเองชอบบงการชอบครอบงำคนรอบข้างเพื่อสนองความต้องการและก็ความเป็นตัวของตัวเขาหรืออีโก้ของตัวเขาอยู่เสมอเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ไม่สนว่าวิธีการมันจะดีหรือไม่ดียังไงและนิสัยที่หกคือไม่รู้จักขอบเขตคนโลภจะไม่รักษาขอบเขตที่ตกลงกันเอาไว้คุณธรรมจริยธรรมฝันไปเถอะเขาจะยอมโกหกเพื่อให้บรรลุเป้าหมายแล้วเขาก็จะหาช่องโหว่ช่องว่างข้อยกเว้นในข้อตกลงที่ทำกันเอาไว้มาใช้อยู่เสมอเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองลองเช็คดูนะครับว่าตัวเราเองหรือคนรอบข้างเนี่ยเขามีนิสัยแบบนี้หรือเปล่าถ้ามีนั่นก็อาจจะเข้าข่ายของความเป็นคนที่โลภมากและเห็นแก่ได้ถ้ารู้ว่าตัวเราเองเป็นรีบเปลี่ยนซะนะครับ